ความทุกข์มันเกิดขึ้นจากอะไร ความทุกข์มันเกิดจากความอยากนั่นแหละ ถ้าหมดอยากก็หมดทุกข์ เสมือนเรานอนหลับนั่นแหละไม่อยากอะไรนอนหลับไป แล้วก็หมดทุกข์แล้วอันนี้ นี่ตื่นขึ้นมา อยากแล้วอยากโน่นอยากนี่ อยากได้นั่นอยากได้นี่ ไม่ได้สมปรารถนาไม่ได้สมใจเจ้าของ ก็เป็นทุกข์ขึ้นมาทันที นี่แหละคนเรา มันมีทุกข์อยู่ทุกคนนั่นแหละมีสิ่งทุกคน ถ้าเรารู้จัก เก็บเอาปล่อยวาง นะ แต่ว่าให้รู้จักให้มีสติ ถ้าคนถ้ามีสติดี มีปัญญาก็ดี นะสติกับปัญญานี่เป็นของคู่กัน นะ ถ้าเราไม่มีสติ คิดไปโน่นคิดไปนี่ไป มันก็เป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ ต้องทำสติให้ดีให้มั่นคงเฉยอยู่ เยือกเย็นเป็นสุขเลย นะ ถ้าหากว่าเรายังมีความอยากอยู่มันก็ไม่หมดหรอก ความทุกข์นะมันจะเป็นทุกข์อยู่ตลอดไป อยากให้ปล่อยวางเสีย อยากได้โน่นมันไม่ได้สมปรารถนาอยากได้นี่มันก็ไม่ได้สมปรารถนาเรา มันก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดไป ต่อไปละให้ระวังให้ระวังใจอยู่ที่ใจเราแต่ละ อยากทุกข์ก็อยู่ที่ใจอยากมีอยากร่ำอยากรวยก็อยู่ที่ใจ จะปล่อยวางมันไปเสียอย่าให้มันเกิดขึ้นนะ นี่ก็จะลูกหลาน ก็ให้รักษาศีลห้าเราให้ดี อย่าให้เป็น นั้นอย่าให้ได้มีประมาทมันเรื่องศีลนี้ เราคนละ ถ้ามีศีลก็สบายดี นะ คนทั้งโลกถ้ามีศีลห้าทุกคนมันก็เป็นทุกข์ทุกคนแหละ ถ้าไม่มีศีลห้ามันก็เป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ มันเกิดร่วมกันหมดศีลห้าการรักษาศีลห้าไว้ให้ดี อย่าปล่อยวาง อย่าเมินเฉย ให้ระมัดระวังอยู่ มันก็สบายใจ นะ มีแค่นั้นแหละ จะเตือนให้ลูกหลานฟัง หมดละแล้วเอาสักแค่นั้นแหละให้เข้าใจเอา อิจิตังปาทิตังตุมังหิปเมวะสมิสตุ สัพเพปุรินตุสังกปา จันโทปรสุยถามณิโชติยสุยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัญญายิโน จัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสสะโสติภวันตุเต